โอเคครับน้อง ตอนนี้ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้พี่จะมาติวนะครับ เกี่ยวกับข้อสอบ Gen Chem ออนไลน์นะครับ ซึ่งข้อนี้เนี่ย ก็น่าสนใจนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ การหาโครงสร้างเรโซแนนซ์นะครับ ของสารนะครับที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะอยู่ในบทของบรรดาเคมีนะครับ พอดีพี่มีข้อสอบออนไลน์ค่อนข้างที่จะเยอะนะ แต่ว่าข้อสอบออนไลน์เนี่ยตามที่พี่ได้ลองทำดูเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีส่วนไหนเลยที่เกินหลักสูตรของพี่นะครับ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเรียนของพี่ไปน้องก็จะทำได้หมด ยกเว้นว่าเรียนและทำแบบฝึกหัดจริงๆนะครับ ไม่ใช่เรียนผ่านๆนะครับ ก็ไม่มีข้อไหนยากเกินเลย พี่ว่าค่อนข้างจะง่ายไปจากโจทย์ที่พี่ให้ซะด้วยซ้ำนะครับ ตรงนี้ อ่ะ ตอนนี้ลักษณะโจทย์เนี่ย ที่น้องจะเจอในข้อสอบออนไลน์นะ ที่พี่ได้เจอมาก็คือ โจทย์เนี่ยจะให้โครงสร้างมาเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็จะถามว่าข้อใดคือโครงสร้างเรโซแนนซ์ที่ถูกต้องของเจ้าสารตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับ เราก็มาดูมันมีวิธีเช็คยังไง เออ วิธีเช็คก็ ง่ายๆนะครับ โครงสร้างเรโซแนนซ์เนี่ยที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยนะ มัน มัก จะมี ประจุ formal เป็นศูนย์ เออ มันมักจะมีประจุ formal เป็นศูนย์นะครับ แล้วประจุ formal เนี่ย มันวิธีการหาเนี่ยมันหายังไงอ่าอันนี้พี่ทบทวนให้นะครับ การหาประจุ formal เนี่ยหาไงอ่ะมาดูตัวนี้ ประจุ formal นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเวเลนซ์อิเล็กตรอน ของอะตอมกลางที่เราสนใจนะครับ นี่ก็คืออะตอมกลางนะครับ นี่อะตอมกลางที่เราสนใจ โดยเวเลนซ์เนี่ย ดูง่ายๆ เวเลนซ์ก็คือหมู่นั่นแหละนะครับ เออ ก็คือถ้าเกิดว่าอะตอมกลางมันอยู่หมู่ห้า เวเลนซ์ก็เป็นห้า ถ้าเกิดว่ามันอยู่หมู่หก เวเลนซ์ก็เป็นหกนะครับ เพราะฉะนั้นประจุก็มีค่าเท่ากับเอาเวเลนซ์ ลบ วงเล็บ จำนวนพันธะนะครับ นี่ตัวนี้ ลบจำนวนพันธะ บวกกับ จำนวน อิเล็กตรอนเดี่ยวนะครับนะบวกกับจำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยวนี่อิเล็กตรอนเดี่ยวนี่นับเป็นตัวเลยนะไม่ได้นับเป็นคู่นะครับพันธะนี่ก็นับเป็นเส้นนะครับ ย้ำนะสำหรับสูตรนี้เนี่ยนะครับจำนวนพันธะนับเป็นเส้นเลยนะครับแล้วก็จำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยวนี่นับเป็นตัวนะครับ มันก็จะมีสูตรง่ายๆอยู่อย่างนี้เวลาที่เราจะเช็คนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็มาดูว่าสูตรไหนบ้างที่จะเป็น resonance ที่ถูกต้องได้นะครับ ตรงนี้เราก็มาลองเช็คทีละสูตรเลยนะครับ อย่างข้อนี้ เอส อี โอ สาม สองลบเนี่ยนะครับ เอส อี เนี่ยมีจำนวนอะตอมน้อยสุดก็คือมันจะมีแค่หนึ่งอะตอมถูกต้องป่ะ แต่ว่า O เนี่ยมีถึงสามเนี่ยยังไง เอส อี ต้องเป็นอะตอมกลาง เพราะฉะนั้น choice ที่ตัดไปได้เลยว่าไม่ใช่ resonance ที่ถูกต้องก็คือ choice D ทำไมถึงตัด D ออก ก็เพราะว่า D มันดันเอา O เป็นอะตอมกลางไงนะครับ จริงๆ เอส อี ต้องเป็นอะตอมกลางถูกต้องป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ choice กลวกเนี้ยน้องตัดมันออกไปก่อนนี่ไอ้นี่ไม่น่าจะใช่ละ ตอนนี้ผู้เข้าประกวดส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็ลองหาประจุ formal ของ เอส อี นะครับ แล้วลองเทียบดูว่าประจุ formal เนี่ยมันเป็นศูนย์หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ เพราะว่าโครงสร้าง resonance ที่ถูกต้องมักจะมีประจุ formal เป็นศูนย์นะ แต่ว่ามันก็มีบางกรณีนะที่โครงสร้าง resonance ที่ถูกต้องเนี่ยประจุ formal ไม่เป็นศูนย์ก็มี แต่ตรงนั้นเนี่ยนะครับขอสงวนสิทธิ์ไว้สำหรับน้องที่เรียนออนไลน์กับพี่นะครับ ก็จะเจอกรณี advance ขึ้นมานะครับ กับข้อสอบที่มันบางข้อที่มันยากกว่านี้ก็คือประจุ formal ไม่จำเป็นต้องเป็นศูนย์เนี่ยก็ถูกต้องได้ แต่ว่ามันจะมีกฎยังไงเนี่ย ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันในคอร์สออนไลน์ของพี่ แต่ตัวนี้เอาแบบง่ายๆก่อนนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยโครงสร้าง resonance ที่ถูกต้องก็จะมีประจุเป็นศูนย์ อ่ะมาดูตัวแรกก่อน ข้อนี้โจทย์ใจดีนะ บอกหมู่ของ O และ เอส อี มาด้วยนะครับ บอกหมู่ก็คือบอกเวเลนซ์มานะครับ โครงสร้าง A หาประจุนะ โครงสร้าง A เนี่ยอ่ะประจุมีค่าเท่าไหร่ เอส อี อยู่หมู่อะไรครับ หมู่หก เวเลนซ์ก็เป็นหกถูกต้องป่ะ ลบจำนวนพันธะมีกี่เส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่เส้นอ่ะใส่เลขสี่ไป มีอิเล็กตรอนเดี่ยวกี่ตัว หนึ่งจุด สองจุดใช่ไหมเออ ก็บวกสองเนี่ยมันก็เข้าตามสูตรนี้ใช่ไหมเวเลนซ์ลบจำนวนพันธะเป็นเส้นบวกจำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยวนะครับเออตัวนี้ประจุออกมาก็มีค่าเท่ากับหกลบหกออกมาเป็นศูนย์เฮ้ย ไอ้นี่เข้าเขานะเนี่ย เออ A เนี่ยประจุ formal เป็นศูนย์เข้าเขาอ่ะ เพราะฉะนั้นติ๊กถูกไว้ก่อนว่า A เนี่ยน่าจะใช่โครงสร้าง resonance ที่ถูกต้องนะครับ ตอนนี้มาดูไอ้กลวก B มั่งนี่ไอ้ B ว่าไง B อันนี้ประจุนะครับ มีค่าเท่ากับเวเลนซ์ก็คือหกเหมือนเดิมนะครับ เพราะ เอส อี หมู่หกลบจำนวนเส้นหรือว่าจำนวนพันธะก็มีหนึ่งเส้น สองเส้น สามเส้น สี่เส้น ห้าเส้น ถูกต้องไหมนี่ บวกกับจำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยว เอส อี มีอิเล็กตรอนเดี่ยวสองตัวคือนับเป็นจุดเลยนะ ถ้าคนนับเป็นคู่มันจะมาเป็นเลขหนึ่งแทนอันนี้ผิดเลยนะครับ ผิดมหันต์เลยนะ สูตรการหาประจุ formal อิเล็กตรอนต้องเป็นจุดๆนะครับ เพราะฉะนั้นมีสองจุดก็ลบสองไป กลายเป็นหกลบกับเจ็ดออกมาเป็นลบหนึ่งไอ้นี่ตกรอบแล้ว เพราะว่าเราต้องการหน้าตาเป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้น B นี่ไม่ใช่นะครับ อ่ะ ต่อมามาดูเจ้า C บ้างนะครับ น้อง C บ้าง <coughs> สำหรับ C เนี่ยประจุ formal เป็นเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวพี่เอาไปเขียนตรงไหนดี อ่ะ ตรงนี้แล้วกันนะครับสำหรับ C นะ โยงมาด้านนี้ เป็นประจุนะครับ ก็เป็นหก ลบ มีกี่เส้นน่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เส้น มีกี่ dot dot คืออิเล็กตรอนเดี่ยวมีสอง dot ใช่ไหมบวกสอง ออกมาเป็นลบหนึ่งอีกละ เพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็ตกรอบนะครับ เตะมันทิ้งไป ส่วน D D ก็เตะมันทิ้งไปตั้งแต่แรกแล้วเนอะกรณีของอะตอมกลาง ตอนนี้ก็มาดู E นะครับสำหรับ E เนี่ย ประจุเท่าไหร่อ่าหาดู เอส อี อยู่หมู่หก ลบจำนวนเส้น หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าบวกอิเล็กตรอนเดียว หนึ่ง สอง นับเป็นจุดนะ ย้ำนะครับ ออกมาเป็น ศูนย์ เอ้ย ไอ้นี่เข้ารอบไหมเนี่ย หน้าตาเข้าเขาถูกต้องไหมอ่า เพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็เป็นโครงสร้างเรโซแนนซ์ที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปว่าข้อนี้ก็จะมีโครงสร้างเรโซแนนซ์ที่ถูกต้องอยู่ สอง ตัวก็คือเจ้า A กับอะไรครับ กับ E นะครับ ซึ่งมันก็จะตรงกับ choice ไหน choice แรกตรงนี้นะครับ อ่า เรียบร้อย เห็นไหมข้อสอบออนไลน์เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจะต้องใช้ความชำนาญนะครับ น้องจะมาครูพักลักจำเนี่ยไม่ได้นะครับ ทุกอย่างเนี่ยต้องเกิดจากการฝึกจากพื้นฐานในการเรียนนะครับ ถ้าจะมาลัดขั้นเลยเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะว่าข้อสอบออนไลน์เขาถามค่อนข้างคลุมเนาะอาจารย์เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะฉลาดนะครับเขาไม่ได้ออกข้อสอบง่าย แต่ออกออกข้อสอบที่ในการวัดความชำนาญของเด็กว่าทำแบบฝึกหัดเยอะขนาดไหน ตรงนี้ก็จะอยู่ในคอร์สออนไลน์ของพี่ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็คิดว่าน้องก็จะน่าจะได้ประโยชน์บ้างนะครับ เกี่ยวกับการหาเรโซแนนซ์ที่ถูกต้อง โดยการใช้ประจุ formal ในการสแกนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ติดตามพี่ได้ทาง Facebook หรือ YouTube นั่นเองนะครับ